องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เปิดตัวแบบสนามกีฬาใหม่ 4 แบบ พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมโหวตเพื่อเดินหน้าปรับปรุงสนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ให้ทันสมัยตอบโจทย์การใช้งานทุกเพศทุกวัย นายวัฒนาช่างเหล่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเผยว่า สนามใหม่จะรองรับการแข่งขันระดับประเทศ เช่นคิงคัพ ทีมชาติไทยและฟีฟ่าเดย์พร้อมยกระดับเมืองสู่ศูนย์กลางกีฬา โดยสนามใหม่จะเน้นดีไซน์ที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น ที่มีการผสมผสานเทคโนโลยีสมาร์ทซิตี้พร้อมพื้นที่เล่นกีฬา สนามเด็กเล่น และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน คาดปรับปรุงแล้วเสร็จภายใน 4 เดือน หวังรองรับการแข่งขันปี 2569 ทั้งฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล และกีฬาอื่น ๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองควบคู่กันไปด้วย อย่างไรก็ตามจึงขอเชิญชวนให้คนขอนแก่นได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น แบบสนามกีฬาทั้ง 4 แบบ เพื่อเป็นมติร่วมทุกฝ่ายจนนำไปสู่การดำเนินการปรับปรุง ซ่อมแซม และดำเนินการตามระเบียบของทางราชการในด้านต่างๆ ต่อไป สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99